สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ หลังจากหวยออกครับเสาร์วันที่สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับส พาโชคกับมาที่ ต้นมะพร้าวให้โชคครับ งวดที่ผ่านมาก็มีผู้มาซองเห็นตัวเลขศูนย์เจ็ดตัวเดียวสันครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางบ้านน้ำหลอดมาซองเห็นศูนย์เจ็ดตัวเดียว คักบ่คักนำไปบอกอยู่เฮียนอีกว่าสันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็สิไปถามพ่อหน่อยเบิ่งว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นเห็นจังไดครับตามส พาโชคมาครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมพ่อหน่อยเราก็นั่งอยู่นี่แล้วที่คุยกับเราว่ามีผู้ ถือบ่ว่าสัน
เห็นแตะกระเจ้าพวกอะไร
ก็มีคนถืออยู่ที่พ่อเพิ่นว่า
ถือที่พวกเจ้ามาเห็น
อืมผู้มาเห็นน้องก็
มือกันเนาะ
โชคไผบุญมั่นเนาะที่มาเนี่ยเนาะ
เจ้าไปไม่มากกันยังมาเบิ่งเอาถ้าแก่ความฝันนี่เจ้าของเป็นผู้เสียเงินก่อนหมู่
<laughs>
บ่อยากฝันซ้ำนี่หรอกจริงๆ
เอาหาลังเสียมันก็แก้บ่ได้เด้เนาะความฝันมันบ่ได้ตรงเน้นบ่คือ
บ่แล้ว เจ้าของก็เสียความฝัน
ที่ว่าในบ้าน ถือ
ฝันเจ้าของก็นำเอานำเอาเนาะเงินตั้ง สามพันกว่าบาทเลย
โอ้นำความฝันที่พ่อ
ที่ว่าในบ้านถือซาไส้อย่างอยู่บ่
เขาถือเลขกุญแจมั้งจังนี้
โอ้ถึกเด็กกุดแฮส่วนมาก
บ่อืม
แต่ว่าได้ข่าวว่า ไทบ้านน้ำรอดว่าซั่นบ่พอเพิ่นว่าที่ได้เห็นศูนย์เจ็ดว่าซั่น
ก็ได้ยินเขาว่า
เขาเจ้าไม่เห็นอยู่ต้นมะพร้าวนี่ล่ะติว่า
ว่ามาเห็นอยู่นี่ดิ
เห็นศูนย์เจ็ดล่ะติ
ก็ว่างกันตัวเขาซื้อถือว่า
มา เอาเพิ่นมันเป็นโชคไผมันมันนี่นี่ล่ะแม่เนาะพ่อเนาะ
อืม เห็นศูนย์เจ็ดว่าซั่นถามอันผู้อันเพิ่นมาสูบน้ำใส่เขาเพิ่นว่าไทบ้านน้ำรอด
เวลาลูกเคยแหละแต่ว่าเขาออกมาย่ำแรงกันป้อมจะคำเห็น
อืม อืม
ไปบ้านรอดโดน พวกมาไล่มาห้อยอยู่ว่าเขาขอโชคได้โชคอยู่เหนียวฉันจักแม่นแม่น
อันลูกเขยพอได้เนาะที่เราขึ้นเมื่อวันหนึ่งเนาะ
เคยเห็นละ
นี่คือเป็นการ
ผมไม่เห็นเขา
อืม
สัมภาษณ์ครับ
เราว่า โอ้ยว่าสันไทบ้านน้ำรอดนี่ถือเห็นศูนย์เจ็ดมงกงว่าสันแต่ว่า
เจ็ด ผู้ใด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งตรง
บาดนี้เราว่ามั่นใจปานใดว่าสันเราว่าเนาะครับเมื่อนอนอยู่บ้านฝันตื่มอีกว่าสัน
อืม
ฝันอีกนะ
ฝันอีก
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไดล่ะ
นำไปบอกอยู่เฮียนว่าสัน ตัวเก่า
โอ
นั่นต้นไม้
้
ผมก็บ่ได้สัมภาษณ์เขาเจ้าจะเขา
ย่าศรีสุโธนำไปบอกเลย
นำไปบอกเลยแล้วปู่ศรีสุโธเนี่ยนำไปบอก
อืมต้นมะพร้าวพญานาคเดี๋ยวไปดิ
ผู้สิบอกก็สิบอกจ้ะ
เลยแล้ว
เห็นตัวเก้าศูนย์เจ็ดเลย
ว่าสันตัวเห็นนั่นนั่น
มันออกยังเลขเดี๋ยวนี้นึง
มันข้างบนมันสามศูนย์เจ็ดไหมพอ
บน ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างหันเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เขาถ้าเขาอยู่ถือตัวเล็กระวังสองตัวก็รู้กันทั้งบนนั่นละ
สามศูนย์เจ็ดเขาเขาเขาเจ้าถือศูนย์เจ็ดว่าสันนะว่าอันลูกเคยพองแล้วว่า เอาเราก็เลยว่าพอคุณผมผลว่ามันคนซื้อเลขว่าสัน ถามมีพอเบิ่งเด้อว่าสันเราเห็นบ่บ่ว่าสัน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นน้ำ ผมบอกเขาเจ้าอยู่ว่าโศกไปมาเรื่องข่อยนำแต่ความฝันข่อยเสียอย่างเดียว ผู้ใดมาจับเอาเบิด
เออ
นี่นะครับคือผู้รักษา
ผู้หมานเพิ่นก็หมานเนาะพอเนาะ
ต้น
ประมาณเพิ่นประมาณอยู่แต่ว่า
ต้นเอ่อ
จักผู้ใด
มะพร้าวพญานาคครับนี่ครับ
ได้หน่อยได้หลายก็บ่ฮู้จัก
แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาดอกไม้เอาหยังมาติพอ
เจ้าของที่ครับ เจ้าของที่เจ้าของภูมิครับ
มันก็เจ้าพวงมาลัยมาห้อยอยู่นะมาห้อยไว้อยู่
อืม
โชคไผหมานมันคือว่าแหละเนาะพอเนาะตาไผตามันตาดี
ตาไปตามัน
ตาดีไล่ตาได้เสียเห็นปะ
ก็ยังว่าความฝันนั่นเพิ่นให้นับบ่มันนับผู้หนึงมันนับเลขเนาะ
แม่น
บัดเลขออกแล้วยังโอ้ยให้เราก็บ่เอา
ป้องปันยังบ่พอ
นะ
คันเลขออกมาแล้วป้องบ่
ให้เราก็บ่เอาเพิ่นว่านับปึกว่าซั่นว่า
โอ้เอ้า
อืมเอามาฝันเติมบ่พอ
ฝันอยู่บ่พอ
ปึกตัวมันนับบ่ได้เนาะ
โอ้แปลแปลว่าหลังเลขออกมานี่พอฝันนี่เห็นบ่
เออ
อืม
ให้เราก็บ่เอาเนาะตีบ่
แล้วก็เอาปึกครับ
โอ้ยมันก็
ปึกได้ผู้หนึงก็นำแต่ นับแต่หนึ่งไปฮอดสิบเนาะก็ว่าเก้ากับศูนย์ตัวอันสิว่าก็นำตัวละ ทีนี้ยังเนาะมันเก้าแล้วก็สิบแม่นบ่
แม่นเห็นได้พอว่าอยู่หรือเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์
อย่างนี้แค่จะฟังอยู่เนาะ
ครับ
เท่านั้นแล้วแนวนั้น
โอ้มาให้ก็บ่เอาติ
คันนับมัน อักษรนั่น ตัวหนังสือเฮาไทยเฮานี่มันสิถือก็ได้เลขอยู่ในจำนวนสิบตัวอยู่เนาะ
อืมแม่น
เออ
เก้าเก้านี่เป็นเลขหยังได้เนี้ย
อืม
จังซี่นะ
ครับ
ตัวจอนี่เป็นหยังเป็นเจ็ดสอนี่เป็นสามเป็นสี่เป็นห้าตัวเนาะ
อืม อืม อันนับอักษรถูกเด่นเนาะ
นับอักษรถึงแล้วมันอยู่ในนี่บ่ได้เลขที่มันออกมาเห็นบ่
โอ้มาเข้าฝันอยู่ที่ว่า
ศูนย์ก็มีนะ
มาให้
ให้เราก็บ่เอาเนาะตี
ไอ้แม่งว่าให้นับแล้วเขาจะไปนับบ่ จะซุ่มคู่ออกมาเขานับเขายังว่าคู่ใดนับฮอดสิบแนวซั่นเขามาเมื่อรุ่นมาเมื่อฝันแล้ว
<laughs>
บ่มีผู้นับใดก็เนาะ แต่เจ้าของก็นับบ่ได้เนาะสิว่างเลย มันจะหันสิมาเข้าอยู่ความฝันตัวนั้น
อืม
อืม นี่พอฝันเรือฝันเกี่ยวกับเรือครับ
นั่นแหละบ่เข้าเลย
อืม
นำซุ่มนั่นละเบิดหลาย
<laughs> ส้มเรือเนี่ยติ
สองสี่สี่
เรือเฮ็ดเปียก
สี่ห้าห้าสี่นี่แหล้ว สองหกโอนหกสี่สี่หกนี่แหละซุ่มกันซุ่มเก่งไว้นำหมดทุกอย่างเลยบ่เข้า จังว่าขาวันแต่แต่ บ่ได้
เราเป็นหยังเป็นหยังวดหน้าเอาไม่พอเอ้ย
ก็บ่รู้จักเนาะแล้วก็ได้
โอ้ยก็บ่รู้จักกันเนาะ
ตั้งให้เตียเข้าตีบ่เตียนี่ก็อุกอังคือกันนี่เนาะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้แล้วบ่เอาติ
คันเก้าเจ็ดนี่ตัวจานเป็นหยังตัว นั่นมันแม่นบ่ซั่นน่ะ
เออแม่นน่ะ
มันคิดเบิ่งแล้วมันตีกลับคนละอย่างเนาะ
อืม
มันมันเกี่ยวความฝันโอ้ยฝึกนับบ่ได้นี่ล่ะยอมรับเลย ผิดหวังหมดอย่างเลย
มาบอกอย่างไงล่ะติให้แล้วก็บ่เอาติพอ
อืมก็ยาดอก ว่าเพื่อนว่าเพิ่น
แต่ว่าผู้เพิ่งผู้เพิ่นมาเบิ่งสุดท้าย ลูกหลานปู่นี่มามื้อนั้นเขาเจ้าได้เด้สาม เขาเจ้าเห็นเจ็ดเก้ามาเห็นนั่นแหละ ปู่เราบอกอย่าง
สวัสดีครับคุณปิยกร
โอ้ปู่ใดปู่วัดเฮานี่บ่
ครับ
โอ้มาเฮ็ดมาเบิ่งสุดท้ายติมื้อสุดท้ายติ
พี่น้องเล่าน่ะลูก
อยู่วัดนิโคธารามนี่ติ
หลานเราเมียเล่าน่ะ
อืม โอ้พี่น้องปู่วัดเฮาเนี่ยที่วัดนิโคธารามเนี่ยติ
ถ้ามันถึกหน่อยถึกหลายบ้านเราก็ออกมาอยู่
อืมแจ้งว่าได้เนาะ
พี่น้อง มาเบิ่งสุดท้ายหมู่มาเบิ่งยามมือเลขสิออกซ้ำว่ามัน เข้าคนนี้จักหน่อยเขาจะมาเบิ่งเขาจะมาจังหันเขาเจ้าก็เมียเลย
โอ
ต้องว่านี่ฝันว่างไดบ่วันนี้
้
บ่ฝันเลย
พ่อ
บ่ทันฝันเลยโอ้เพิ่นว่า
อืม
นับแต่เก้าฮอดสิบถึงวันหน้าจัง มาซุ่มใหม่ว่าซั่นมันก็ว่าได้ซุ่ม
งวดนี้สิถือได้บาดนี่พ่อบาดงวดพ่อเพิ่นบอกว่างวดหน้ามาซุ่มใหม่นี่
อืม
อืม
ท่านก็ซื้อเลขซุ่มเก่านี่แหละมันสินำได้
โอ้
แม่นแม่น
เป็นซั่น
อืม
บ่แน่ละ
เท่านี้ล่ะ วันนี้บ่ฝันเป็นฝันแต่มื้อพุ่นน่ะใจฟังอยู่ว่าวันหน้ามาซุ่มใหม่ <laughs> เบิดวาระเหมือน
ที่พ่อบ่เห็นฮู้เบิ่งฮู้เบิ่งอีหยังนำหมู่นี่บ่พอดีอาจารย์มงคลเพิ่นเชี่ยวชาญเรื่องเอาหวยบึ้งนี่ว่าสิให้เพิ่นหาฮู้บึ้งเพิ่นมาหาฮู้บึ้งนี่เนี่ยอาจารย์มงคล
โอ้ ย ยามนี้มันก็อึดอยู่เด้เนาะยามมันแล้งมัน
บ่ยามยามนี่หายากบ่พ่อ
แล้วมาไปเบิ่งฮู้เก่าก่อนมันเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ซั่นนี่
อยู่ทางไหนพ่อ
แต่นั่นเลยมันมันหยังก็ มนตการมาหาที่แรก
ครับ
มาถามหาอยู่ แล้วไปเบิ่งแล้วมันเป็นเก่าๆแม่นเป็นบ่เป็น
เอาเขาก็อยู่ที่บึง
เก่าก็อยู่บึ้งพอ
เขาก็อยู่เพราะผมเคยเห็นหลายแล้ว บ่หนี
แต่ว่ามันก็บ่มีเยื่อมีหยังหุ่มคือยามฝนนะยามฝนมันเฮ็ดเยื่อหุ่ม
อืม
ปากไปตลอดจังซี่เนาะไป
แม่นคันไปเบิ่งคันเก่าก็อยู่คันเพิ่นนี่เพราะเคยเคยไปเอาแล้ว
ยามนี้เพิ่นสิไข่บ่มันสิบ่เฮ็ดหยังมันยัง
อยู่ไกลบ่พ่อนี่
ว่าอยู่พุ่นแล้วให้หลานสาวฝากดอนยังไกลอยู่
โอ
โอ้ครับครับ
้ จะได้รบกวนพ่อเบิ่งให้ได้เด้อพ่อเด้อ
เบิ่ง ไปเบิ่งอยู่ก่อนไปเบิ่งแต่มื้อมนตการมาบอกหน่อยเบิ่งแล้วเป็น
ไปเบิ่งดูได้
อืม
เก่าๆ
อาจารย์เด็ดมาที่นี่อาจารย์มงคลโชค
ครับ
เบิ่งว่า
อาจารย์มงคลนี่เอาเบิ่งนี่ให้ว่า
รับรอง
เราว่าว่าจะให้เราได้เอา
อืม
บ่พลาด
รับประกันบ่มีพลาด
บ่ไปเบิ่งเอาทุกคน เบิ่งที่รถไปจอดแล้วทางอ้อมวัดทั้งนั้นครับไปเบิ่งแล้วว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่
อืม
แต่ว่าผมไปเบิ่งแล้วว่าบ่อยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นเก่าๆบ่มีเหยื่อมีหยังไปเบิ่งอีกก่อน
โอ้ครับครับ โอ้คันคันบ่มีเหยียดเลยติเอาเอาเอาให้พ่อไปเบิ่งก่อนมื้อรุ่นสิมา
คอยเบิ่ง
ไปว่าซั่น
ต้นมะพร้าวนี่ล่ะ
สิมา
บูป้าเป็นป้าก็บ่แปลนขึ้นนี่นี่
<laughs> บ่ติ
จักน้ำมันไม่ยลาบอย่างนี้มันหกมันนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเห็นมาโดนแล้วล่ะหูนั่นเป็นปีสองปีแล้วบ่หนีเสียหน้าฝนไปเบิ่งก็ยังยังอยู่ว่างฝนน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าไปเบิ่งวงนึงนี่มันเป็น
เอ๊ะ บ่หนีเดะแต่เก่าตามที่ผม
แห้ง
จำว่าจำศีลไหมนั่น
เห็น
จักก็บ่รู้กัน
เบิ่งจำศีลมีบ่
บ่มีแต่ว่างไข่
โอ้มีแต่ตัวบ้านใคร
แต่ว่าบ่ถึงกับหกนี่หูก็เจียงไม่เลยอยู่
อ๋อ
อืม
แต่ว่า
อยู่อยู่
แสดงว่า
เบิ่งแล้ว
เออนี่ล่ะฮู้เกี้ยงๆยังอยู่ว่ายังอยู่นี่
เออเพิ่นเพิ่นออกเขาอยู่
บ่มีเหยื่อมีหยังนี่ล่ะแปลก
อืม
เออ
ตรงเดียวนะ
เฮ้ย
ตัวเกี้ยงนี้แม่น
เฮ้ยสิทำพิธีแล้วแล้วย้อนกระดาษตัวเลขลงไปงูสะคาบออกมา
อืมโอ้แล่นนี้กัน <laughs>
บ่ดอกอยู่อยู่ดอกคันคันฮู้เบิ่งนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ก่อนบ่ใกล้
บ่มีแนวไป
ครับครับครับขอบคุณที่พอ
มือเรียกสิออกดอก
โอ้รบกวนนี่พอหลายๆเด้
หลายยังยังโดนมือดอก
นั่นมันว่าไปเบิ่งบูป้าบูดงไปยาก
อพอเด้อ ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
เพราะว่าอาจารย์มงคลโชคเพิ่นเพิ่น
ไปซองต้นพร้าวจักหน่อยก่อนบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้องงวดที่ผ่านมา
ผมมาไทย
ผู้เพิ่นโชคดีก็มีครับผู้หนึ่งเห็นพอแล้วว่าผู้หนึ่งเพิ่นมาเบิ่งย่ำคำคำว่าซั่น เพิ่นเป็นพี่น้องของหลวงพ่อที่วัดนิโคธารามเฮาอีล่ะเพิ่นว่าเบิ่งคำคำเพิ่นได้ตัวเดียวเลย เก้าเจ็ดว่าซั่น
โอ้เพิ่นได้เก้าเจ็ดตัวเดียวเลยที
อืม
มาเบิ่งตอน
บ้านนี้พี่น้องทั้งบ้านน้ำรอดว่าซั่น
มาเบิ่งตอนเรียกอยู่ว่าเบิ่งแล้วก็เจ้าก็ไปซื้อเหมือนกัน
อืม อืมเขาเจ้าก็ถือกเนาะ
เรียกชื่อครับ
ว่าพี่น้องบ้านน้ำรอดมาเบิ่งแล้วบ่คักใจว่าซั่นเห็นศูนย์เจ็ดแต่มันเป็นล่างๆกลับเมื่อนอนไปรับไปบอกอีกว่าซั่น
ครับ
ผมก็บ่รู้กันจักวันผู้ใดเป็น
ก็เลยถึกเต็มๆว่าซั่นเห็นแต่ลูกเคยพอบอกให้ฟังหรอกว่าก็บ่ได้เห็นเพิ่นหรอก
จักมันไผผู้
ครับ
อ้าวสอเป็นเลขตัวใดล่ะอยู่หันอีกบัดนี้สอ
ใดก็
ไหน
นี่นะเป็นเลขตัวใดนี่อยู่นี่
ไหน ลองมึงดู
อย่าทายไปตัวทีบมันเด้อเขามัน ขาผมถิ่มนี่ <laughs> นี่ตัวผมเสียเงินนะ
อื มครับบ่ครับ
บ่แล้ว
โอ้บ่ดอกว่ามันกะความ
บ่บ่
อยู่หันละกันนี่
หมายตาดีไล่ตาได้เสีย
โอ
แตกมันเดียวหันละ
เออโชคไปเฮงมันมันเป็นซั่น
้ ว่าอันนี้คือเอ่อพญานาคที่สิถอดเกล็ดเจริญตัวโตมาเรื่อยแล้วเราก็ดูตามร้อยนะครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้สวยนี่เลขตัวนี้
ไม่จะมีครับ มีครับมีมีมี
จังว่าชี้ดูล่ะสอ นั่นนี่เห็นก็ยังตัวเลขตัวเลขอีหยังนั่นอืมนั่นละหั่นละหั่นละมองเจ้าไทยเข้าไปหั่นละ
แต่มีหมองนี่ละแปลกที่สุดนี่พี่น้อง แต่ที่แน่สพระสงฆ์เลี้ยวมาทางนี้มันก็เป็นเลขอย่างไรครับ เจ็ดบ่
โอ้ยอยากเก
โอ้หาเจ็ดเห็นหากับเจ็ด
ฮะ แม่นบ่
หากับเจ็ดพี่น้อง
มันแม่นบ่ล่ะ
แหม่นั่นหาคักๆนั่นเห็นหาโมงโกงเล่น
อื ม
เนี่ยเบิ่งสี่แห้งคักชัดเจนเลยหา
พ่อพี่น้องก็ลองส่องส่องมึงด้วยครับเด้อ
เอ่อ
ถ้าเพื่อตีเป็นดูดู
สวัสดีครับคุณเกียรติมณีครับผม
เราไปดูด้วยครับเด้อ
ห้าเจ็ดสาม
ฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
แม่นบ่
ห้าเจ็ดสาม
ที่เข้ามาทาง
อืม
ช่องนะครับผม
ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ดูดูเอาด้วยครับเด้อ
นี่แหละครับสพโชคเห็นหาเจ็ดสามบ่หัวพี่น้องทั้งบ้านเฮาที่เห็นเป็นตัวใด
ครับ
ก็จังทัก
นี่แล้วมอง
แอดมาเด้อครับเด้อพี่น้องก็ได้
มองเป็นตัวเลข
นี่แหละสำคัญที่สุดมีหม่องเดียวเห็นเป็น
อืม
ห้าเจ็ดสามครับสพโชคเห็นหาเจ็ดสามแต่บ่หัวว่าพี่น้องเห็นเป็นเลขหยังครับ
ต้นมะพร้าวเป็นพญานาคเลย พญานาคครับ
ครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จสับนี่แหละครับ หลังจากเสร็จสับจากอ่า ทั้งพี่แล้วก็จะเข้าไปวัดกุดแห่มื้อนี่ เดี๋ยวไปหาตับปืนจักหน่อยสักกัน อืมหมู่บ้านนี่เขาบนสามตัวตรงว่าสั่นเพิ่นว่า เห็นบ่น้อครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เห็นบ่น้อ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็
เบิ่งครับเด้อเบิ่งครับเบิ่งครับ
วิเคราะห์พิจารณาพิจารณากันเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มาเบิ่งทางนี้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
อ่าผู้ใด อ่าเห็นตัว้ใดก็ลองวิเคราะห์กันดีๆได้ตัวใดทั้งคุณ
โอ ตัวนี้ตัวนี้ยังชัดนี่ครับ คันเบิ่งก็คือเบิ่งจังนึงคือเลขเจ็ด คือเจ็ดกับห้า คันบ่มันเจ็ดกับห้าก็แม่นสองห้านี่อยู่นี่
แม่นบ่
สองห้าหรือสองหก
โอ้ให้เบิ่งนำเลยเด้อสันเด้อ เดี๋ยวเสร็จสับจากภารกิจไทยถ้ำหม่องนี้แล้วก็สิไปวัดกุดแห่ละบัดนี้
สองห้าหรือสองหกเนี่ยแหละครับพี่น้อง
อืมสอคือตาดีจ้ะเนาะสอนี่เนาะ เจ้าเอาแน่ๆเด้อสอเด้อ โอ้ผู้น่ะผู้เห็นเจ็ดสามเห็นบ่เพิ่นเห็นเจ็ดสามผู้น่ะ อืม นี่นะครับอีพอเราก็ว่ายังบ่ฝันหรอกครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ชัดเจนชัดเจนพี่น้องว่าสองห้ากับสองหกครับเบิ่งในกล่องเลยครับ
เราว่าเรายังบ่ฝันดอกว่าซั่นว่าเดี๋ยวคันฝันจ่อมือจ่อเว้นพุ่นเราค่อยว่ากันว่าซั่นว่า
นี่แหละครับพี่น้องครับกับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็จังทักมาครับ ชัดเจน
ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะเด็ก
โอเค สองห้ากับสองหกบ่
นั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งในกล่องก็เห็นกัน
อืม
โอ้ยคันสั้นปานนั้นก็เลี้ยวบ่เห็นละลายตาตัว
ก็โฟกัสโลด
นั่นเลย
ตีให้ เอฟ ซี เบิ่งโลดสองห้าสองหกบ่
ลมมันพัดใบไม้มันเลยบ่ นี่นี่เบิ่ง
เออนี่จังสิเออ นั่นนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับไปพี่น้อง เอฟ ซี
นี่สองหาหรือสองหกนี่แหละ
เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งครับ อืมเดี๋ยวผมสิเข้าไปถ่ายใกล้ๆ
สองหาหรือสองหกครับนี่ชัดเจนนี่ครับนี่ ครับเอาโอเคเบิ่งผู้อื่นเขามาเบิ่งน้ำบัดนี่ กันนี่แหละครับท่านผู้ชมก็มา ต้นมะพร้าวให้โชคนี่ก็ ก็มีตัวเลขให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่าก็แล้วแต่ บุญไผบุญมั่นนะครับเด้อโชคไผโชคมั่นพี่น้องก็เบิ่งเอาในกล้องนี่แหละครับ เบิ่งเอาในกล้องนี่แหละครับถ้าเฮาโชคดีเฮาก็อาจสิ ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งก็บ่มีผู้บอกเพิ่นนี่ครับพี่น้องกันตามฟังว่าที่เพิ่นมาเห็นศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดนี่ก็ได้ครับมันก็แล้วแต่โชคเนาะครับแล้วแต่การมองเห็นของแต่ละคนครับ กับผิดถูกกับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับเด้อก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมนะครับฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ